อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ คลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ
ถึงแม้ศศลักษณ์ไหประโคนจะออกมายืนยันแล้วว่าเลกสองนี้จะขอสู้ต่อกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแต่ฤดูกาลหน้าก็ยังไม่แน่ว่าเขาอาจจะไปหาความท้าทายในศึกเคลีกซึ่งนั่นคือความฝันที่จะไปลุยต่างแดนสักครั้งของศศลักษณ์ไหประโคน หลังจากมีรายงานว่าชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ทีมดังแห่งศึกเคลีกทูของเกาหลีใต้เดินหน้าเจรจาคว้าศศลักษณ์ไหประโคนแข้งริมเส้นทีมชาติไทยไปร่วมทัพ ล่าสุดสื่อที่เกาหลีใต้ได้เปิดเผยข้อมูลที่ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ได้ยื่นต่อบุรีรัมย์ในครั้งนี้ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งพัน ล้านวอนหรือ สามสิบ ล้านบาท ซึ่งมีมูลค่ามากกว่าเกือบ สาม เท่าจากที่เว็บตลาดกลางนักเตะอย่างทรานสเฟอร์มาร์เก็ตได้ตั้งเอาไว้ที่ สามแสน ยูโรหรือราวๆ สิบเอ็ด ล้านบาท เจริญศักดิ์วงกรปีกจรวดทีมชาติไทยเล่าประสบการณ์ฟุตบอลที่แตกต่างหลังได้ร่วมงานกับกุนซือญี่ปุ่นอย่างมาซาสดะอิชิอิ ฟุตบอลของอิชิอิทำให้พวกเราเล่นบอลสนุกและอยากวิ่งจนกว่าจะหมดเวลา เขาเป็นคนที่เก่งมากใส่ใจเรื่องรายละเอียดตั้งแต่นักฟุตบอลเดินเข้าสนามซ้อมยันเลิกซ้อมก็จะเดินไปคุยทุกคนไม่ว่าจะเรื่องฟุตบอลหรือการใช้ชีวิตเขาใส่ใจมากๆเหมือนใจแลกใจ เขาเป็นโค้ชที่เข้าหานักเตะก่อนไม่ถือตัวซึ่งผมไม่เคยเห็นโค้ชที่ไหนใส่ใจแบบนี้ ส่วนเรื่องการซ้อมยอมรับว่าเหนื่อยแต่มีความสุขดุดันก้าวร้าวไม่มีแกล้งกันทำให้เราพัฒนาได้เร็วมากๆสำหรับเจริญศักดิ์วงกรถูกจับตามองอย่างมากคาดว่าจะเป็นนักเตะไทยรายต่อไปที่จะไปลุยในศึกเจลีกญี่ปุ่นเร็วนี้ ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยประเดิมคุมทัพฮองอัญญาลายประเดิมเกมแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในศึกแข่งขันฟุตบอลห้าเส้าเทียนลองครับทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทีมลีกเวียดนาม ก่อนจะเสมอกับนำดินไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง โดยซิโก้รับงานกุนซือครั้งแรกในรอบสามปีโดยการเซ็นสัญญาคุมฮองอัญญาลายสัญญายาวสองปีมูลค่ายี่สิบล้านบาท ล่าสุดเงียนคองเฟืองหนึ่งในนักรุกคนสำคัญของทีมเจ้าของฉายาเมสซี่เวียดนามได้เปิดใจครั้งแรกหลังได้ร่วมงานกับอดีตโค้ชทีมชาติไทย รู้สึกว่าประทับใจโค้ชซิโก้อย่างมากเขาเข้ากับนักเตะได้เป็นอย่างดีและยังสามารถพูดภาษาเวียดนามทำให้ง่ายต่อการสื่อสาร ทั้งนี้โค้ชซิโก้ได้เตรียมทีมเข้มข้นสำหรับเกมเปิดวีลีกจะออกไปเยือนไซง่อน เอฟ ซี ทั้งนี้ฮองอัญญาลายมีนักเตะระดับทีมชาติเวียดนามมากมายหลายคนทั้งเหงียนคองเฟืองเลืองส่วนเชืองเหงียนตวนวานวูวานทัน เหงียนเฟืองหอง เหงียนตุยอัน โค้ชซิโก้มีคิวนำทัพฮองอัญญาลายประเดิมนัดแรกวีลีกเวียดนามด้วยการออกไปเยือนไซง่อน เอฟ ซี ในวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้ ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเซอร์ไพรส์เปิดตัวจักริดลาภตระกูลแนวรุกอนาคตไกลของไทยมาร่วมทีม โดยจะเข้ามาสวมเสื้อหมายเลขสิบเจ็ดบนถิ่นปราสาทสายฟ้า เปิดผังสิบเอ็ดตัวจริงบุรีรัมย์หลังได้ เจ เค สิบเจ็ด เติมแก่งในเลขสอง ผู้รักษาประตูศิวลักษณ์กองหลังนฤบดินทร์พรรษาดีเก่าสัสลักษณ์ กองกลางแบรนดอนจักรพันธ์ กองกลางตัวลุกไมคอนสุภโชคจักริดกองหน้าซามูเอล ฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี ภายใต้การนำทัพของสะสมภพประเสริฐมีการปรับทัพครั้งใหญ่ในศึกไทยลีกเลขสองโดยการเปลี่ยนผู้เล่นโควต้าต่างชาติยกแผงพร้อมกับเสริมเข้ามาใหม่ ล่าสุดได้ประกาศเปิดตัวจูเนียร์เฮลสตอนปากหลังลูกครึ่งมาเลเซียสวีเดนจากสโมสรยะโฮดารุนทัสซิมยักษ์ใหญ่แห่งลีกมาเลเซียเข้ามาเสริมทัพอย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งครบผู้เล่นต่างชาติสี่คนแล้วในช่วงเลขสองนี้ประกอบไปด้วยเรนาโตเคลิตปากหลังทีมชาติโครเอเชีย เจซี่จอนกองหน้าตัวเก๋าทีมชาติบาเลน เอลิอันโดแนวรุกบราซิล จูเนียร์เฮลสตอนปากหลังลูกครึ่งมาเลเซียสวีเดน สำหรับฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี ถือเป็นหนึ่งในทีมที่ต้องจับตามองในเลขสองนี้ขุมกำลังของพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนและพร้อมแล้วที่จะต่อกรกับทุกทีม